นายพุฒิพงศ์ ศิริมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนางสุภาเพ็ญ ศิริมาตย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่อำเภอคลองท่อม ณ โรงเรียนบ้านแผ่นดินเสมอ เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วย และรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแผ่นดินเสมอ หมู่ที่ สอง ตำบลคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยมีนายไพศาล ศรีเทพ นายอำเภอคลองท่อม และร้อยตำรวจตรีณัฐกิจ ปานชู ครูใหญ่ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแผ่นดินเสมอ บ้านแผ่นดินเสมอ ให้การต้อนรับบรรยายสรุปและนำเยี่ยมชม และติดตามโครงการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆ เช่นโครงการอาหารกลางวัน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการประมงโรงเรียน ภายใต้การสนับสนุนด้านการประมงตามพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิด้านการประมง ปศุสัตว์ อาหารกลางวัน มอบหมายสำนักงานประมงจะพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านโภชนาการและแปรรูปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้